ขอบคุณคุณกิติกรนะ support เดนิโอครับขอบคุณครับ ของ Fnatic ครับ เราเก็บบารานมาผมช่วยกันหาแล้วก็อัดไปที่นั่นไอโอโดน tower ยิงแล้วตายครับ first blood ของนั่นดีเจฮะเอาร้านเปิดมาแล้ววอตเข้า tower ย้ำต่ออีกทีครับ มี creep tank อยู่มี creep tank อยู่ครับ ฟานันซาไมก็ถอยกลับมาฮะ เลียวครับผมตอนนี้ลิงมาเอ็กซ์มาสปอร์ตลงไว้แล้วโค้ชชิปใส่ลงไปฮะ ทางด้านของนานาตายผมเจอเพียวเฟรมหยอดแล้ว Jabz โผล่มานี่เซนที่รีเช็ควอร์ทางด้านดีเจถอยไปฮะ ซิลิเชนจับล็อกต่อฮะ วางด้านตัวของฝั่งซินเดอร์บิลส่งไปครับทอสเอารันสะดุดเซตเอาไว้โดดตีปิดมาได้ผม ลิงมาครับผมเอาร้านครับใส่หนักเข้าไปที่ด้านตัวของเอาเข้าตายผมรวบมาง่ายๆครับ เข้ามาเอาร้านสมมติแล้วก็ทอสยัดลงต่ออีกทีครับเคพี่ ว่าไง โดดตีไปหนึ่งทีครับผมทรีซาเว โน
Straight to the bottom with you.
สามไอบอกโน โดดตีไปเซนเคพี่ครับผมทรีซาเวตเล็มนั้นกระแทกเข้าไป2ดอก ซีลิงเชนจับล็อกไว้ตีเน้นเปิดทางด้านตัวของดักเก็ตบอลเลอร์โดดตีมาผมโซโลคิวมันได้ครับทรีซาเวตคำนวณดาเมจมาดีและด้านนี้คอดาวสวนไม่ดีเจ ครับใช้สกิลไปแล้วมีเมจิกสติ๊กอยู่ครับผมเมจิกสติ๊กปั๊มขึ้นมานิดหน่อยทอดได้จังหวะสุดท้ายแต่ก็ไม่รอดผมโดนบทเข้ามาจากไอโอและไจโร สกอร์เป็น7-2ครับเปิดเข้ามานี่โกชิปไปครับผมใส่เต็มที่ทางฝั่งของนานะครับสแตมพีดเปิดรีโพซิชันไว้แล้วก็เปิดคิมเข้าเรทได้ทันผมสวนมาในวันนี้มาสไตล์ผมสับย้ำต่อทีมไม่รอดครับผมไอโอฮะ ไหลต่อที่นั่นอาเบดหรือเปล่าเอ่ย อาเบดก็ถอยครับทางด้านทีสเวตจะเอาครับผมเล็มนั้นมาผิดเหลี่ยมนิดนึง อาเบดฉีกลงขวาล่างไปฮะ
Are those cracks in Dire's top
จอเป็นกันเว้ยเคพีดีเจครับโดนบีเข้ามา กดโอเวอร์ชาร์จไปแล้วก็ตีด้านของเซเวอร์ย้ำต่อวาร์ปลงมาครับทีม Fnatic
Beating on Dire's
ทีซาเวตโดนตีรีเช็คไปซิลิเชนล็อกไปโดนคลิปแล้วนี้โดนตีย้ำอีกรอบรีคูดาวให้ครับทางด้านแจ๊บอัดสครับเป็นจริงมา3โดนตีได้2ทีครับนี่ครับโดนตีแบบไม่หยุดจริงๆ เอาไงครับพอไปด้านของเคพีไพมอลสปีดเปิดมาสตันใส่ด้านดีเจซิลิเชนจับล็อกไว้ที่ด้านใจโลคอปเตอร์ดีเจโดนบีบหรือเปล่าเอ่ยใส่คนก็ตัดไว้ที่ด้านทรีซาเวตแล้วตอนนี้โกชิปอัดเข้ามาที่ด้านดีเจคอดาวสวนมาต่อครับ AOE ใหญ่ยักษ์ผมแล้ววีโอวิสสวนในแนวหลังตีทว่าแตกครับถึงอาเบดทางด้านทีสเวตครับโดนตีย้ำต่อครับสามไอดับเบิลเอ็ดปาดเข้าไปหมดแล้วอูซัมเหยียบไว้ทางการโดดออกไปไม่ได้ผมโดดหลบอีกรอบผมโดดตีไม่หยุดยั้งไปที่ไกลผลักออกมาผมเล็มนั้นออกไว้หลบหนึ่งเซฟและถึงด้านตัวของฝั่งนี้ วางทอเลนไปหลบได้ผมแต่ก็ยังโดนล็อกเก็ตโบราณอยู่ดีครับผมที่นั่นอาร์เบนั่นเองถอนเข้ามาใส่นั่นทีมตายผมสาดกระสุนสาดกระสุนต่อเนื่องนานะเปิดคิมิคอลเรนมาตีอาเบดตีเข้าไปตีเข้าไปแล้วก็คอนคองชั่นนี่อีก5วิรีโหลดมาผมยังไงต่อดีเจครับจะดีดเข้าไปหาหรือเปล่าแต่ด้านนานะรอไปต่อไอโอครับผมรีโลเคตมารับแล้วตอนนี้อาเบดกับด้านของทีมถอยไปได้
Radiant's middle tower shouldn't have to take this abuse.
ผม สามไอดักอยู่มีด้านตัวของส โมก
Dire's bottom tower is being chipped away.
สโมกมาเจอแล้วทิ้งนั่นอาเบดยึดถึงนั้นเอาโพส relocate กลับไปอ้าวคนเดียวเท่านั้นเหลือแค่เพียงอาเบดอาเบดยังยืนหยัดอยู่แล้วไอโอเข้ามารับต่อเนื่องครับผม save กันสุดๆเลย เอ็กซ์มาร์ไปแล้วหนึ่งครับสามไอโดด ด้านนี้ซิลิเชนผูกไว้ต่อ แล้วก็วีโอวิปขั้นไว้ต่อกับไปดิ้งไลท์ผลักเข้าอีกที วีโอวิปเด้งออกมาไม่ทันแจ๊บโดดก็แล้วเปล่า แจ๊บวาร์ปกลับไม่ได้เลมนั้นถอยครับทีซาเวตเจอมิสไซล็อก เลมนั้นเข้าไปอีกรอบแต่ทางด้านของอาเบดก็ดักไว้อยู่ครับ โดนตีไปหลบมิสไซล์ล้วนๆอ้าวเจอกระชากมาใส่มิสไซล์วางทอร์เลนดิสเบิลไว้ทางด้านอาเบดโดดไม่ได้ผมเรียบร้อยไปฝั่งนี้ก็เฝ้าครับ
You're a trusty mate. You're a trusty mate.
ร่างไฟไว้อยู่ครับไฟเลมนั้น ไล่ตามบีบกดดันผมใส่ด้านสาบาย วางทอร์เลนจาฮุซ้อมผม จาฮุซ้อมมาแล้ว
Chipped away.
เอ็กซ์มาสปอร์ตลงต่อครับไม่ได้เดินต้องสาบาย แล้วโดนสับสไปไปกดกันเวทผมจูง ไปซ้ายขวาด้านนี้ซิลิเชนจับล็อกต่อที่เคพี
Dire's courier has been killed.
เคพีผมไม่มีมานาไพมอนสเปนเอาสามไอ้ตายไปแล้วเคพีก็ไม่รอดครับผมเจอแจ๊บไบดิ้งไลท์อัดเข้าไปตาย ลิมแนนมาไล่จากคุณชั้นหนึ่งนายโดนรีเช็คไปเจอทางด้านออร์เคิล แล้วก็กังกาออร์เคิลเกือบกันเวทไปก่อนตีครับตีเน้นๆตีเป็นข้อผมคลีข้อแตกกระจุย ซิลิเชนล็อกไว้เน้นๆทอดเอารันมาผมแล้วก็มีทางด้านไอโอใจโลลงมาเจอวีโอวิไปดิ้งไลท์ผักหนึ่งสเต็ปของวีโอวิดึงย้ำต่อเลมนั้นกระแทกเข้าไปโดดตีอีกทีครับอิลูมิเนตเควกครับผมเบาสวิตเครื่องให้ทางด้านไอโอครับเลมนั้นกระแทกเข้าไปวุ้นซ้อมมาต่อดับเบิลเอครับผมทางด้านทีสเวตกระโดดตีไปดับเบิลคิวของด้านทีซาเวตฮะ
You're a trusty mate.
เรียบร้อยผมแล้วก็รีโลเคตกลับเลยครับทางฝั่งไอโอไจโร ไหลตามต่อเขย่ายามมาสตาร์เซนเคพี เคพีเจอรวบเอาไรหรือเปล่าไม่ได้ไพมอลสปีดเซฟตัวเองครับผมดรอปมาเป็นพีพีเกม เอมเบอร์จะเป็นBKB ต่อฮะ ออเลนสะดุดไว้ซิลิเชนจับล็อกมาต่ออีกที ไพมอลสปีดอัดแนวหลังครับผมพยายามเล่นในวีโอวิฟครับอาเป็นยิงยิงยิงใส่เข้าไปป่าด้วยวีโอวิฟได้เปล่าวีโอวิฟใช้ไปเยอะพอสมควรแล้วนี้เลมนั้นกระแทกแนวหลังไปหมดที่ด้านของมาร์สไตแล้วจัดต่อที่นั่นไอโอตายหมดซื้อเกินมาสู้ครับ คอดาวอัดลงมาอีกทีครับผมเสียนั่นเอจีไปครับทีซาเวตทางด้านอาคิมิดครับผมโลตัสเครื่องมาอยู่สะท้อนกันยับยับไปแต่ลีเลือดไม่ไหวหรือเปล่าหมดครับผมทางด้านของคิมิคอลเรนแล้วทางด้านนานาตายผมพลังแห่งการฮิวทีซาเวตโดนยิงไปอย่างเจ็บผมเอ็กซ์มันสปอตลงไว้แล้วก็เลมนั้นถอยมาอีกทีผมเลมนั้นหมดก็ปั๊มขวดกันต่อปั๊มขวดกันต่อโยกหลบทางด้านของฝั่งทอเลนไปร็อกเก็ตโบราณอัดไปที่ทีซาเวตแล้วก็เรียบร้อย
You're a trusty mate.
ไปฮะ เอาแล้วสิครับผมตอนนี้ แตกไป 3 ตัวครับทางด้านของทีม Fnatic ครับ support ของด้านทีม TNC ไม่มี buyback นะต้องระวัง Acid Spray วางลงไปครับผมอาคิมิส ค่อยๆตี tower ไปเรื่อยฮะ3ไอตีเป็นข้อผม retaliate ครับ13ชาร์จแล้วตอนนี้ครับ พอร์ตอัดเข้ามาในกลางแล้วก็ผมวีโอวิฟขึงไว้ต่อ BKB เปิดทันหรือเปล่าเอ่ยรีเลือดให้ครับผมเย็นๆไปครับทางด้านของใจโรเย็นๆไปเย็นๆไปเย็นๆไปวีโอวิฟดึงแล้วดึงอีกผมแซมพีรีคูปกลับมาผมทางด้าน TNC KP ผมไพมอนสปีดเปิดจับเขาช้าหนึ่งนายบิงลงครับดีเจ ไซโคนดิสเบิลไว้ที่อาเคมิสอาเคมิสยังไม่ได้จ่ายสกิลนั่นคีมิคอลเรทนะครับได้ทัพเวอร์เทีย3มา อัดต่อหรือเปล่าเลยฝั่งไจโรคอปเตอร์ไม่มี ทางด้าน BKB ครับผมใน timing นี้ และส่วน Oracle ก็น่าจะใช้ปอสมิธไปแล้ว ครับผม
Dire's courier has been killed.
relocate ไป push lane ล่างของไจโรคอปเตอร์เอาจังหวะนี้ ทีซาเวเข้ามาผมซิลิเจจับล่องแนวหลังไว้เอาร้านรวบไปไม่โดนนั่นอาเมลครับโดนไม่เต็มเท่าไหร่เคลือบกันเวทไว้ก่อนโดนตีไปทีนึงโดนตีไปทีนึงไงดี โดนตีถึงแล้วขึงเรื่อยๆผมเจเนเรตขึ้นที่เข้าไปผมใส่นั่นมาร์ชมาร์ถอยไปก่อนนะ แต่ยิงได้หนูของบาแรกตรงกลางผมทอเลนดิสเมอร์ไว้ โลตัสกับผมสามไม้เครื่องไม่ได้โดของนานารัวๆเอาร้านทอดรวบเข้ามาในกลางโดนซิลิเชนจับล็อกต่อผู้ซ้อมเหยียบไว้ที่ดวงของเคพีไม่รอดครับผมเรียบร้อยไปฮะ ตีบาแรกต่อกับนานะหวดเรื่อยๆหวดเรื่อยๆครับบาแรกเมเรบาแรกแล้วก็เรดบาแรก
Barracks have fallen. Dire's middle barracks are under attack.
ด้านตรงกลางนี้รวบมาใส่นั่นเคพีทันแคลบเหยียบไปก่อนซิลิเชนจับล็อกตีครึ่งหลอด โดดบทครับผมล็อกเก็ตบราดอ้าวทีซาเวตเล่มนั้นออกไปได้ครับสแตมพีผมรีโก้ไปก่อนทีผมตีทัพเวอร์เทีย3ท็อปเลนแตกไปทอใส่ด้านของเคพีไพมอนสปีดได้ทันผมโกชิปอัดไปที่ถึงด้านสามไว้เจอทอเลนสะดุดไว้ครับผมออกไม่ได้ ฟิวโอวิปขึงมาต่ออีกทีด้านสามไว้ในกริมเมอร์เครื่องไว้เซนทรีรีเช็คกันต่อฟอร์จูนจับล็อกสามไว้สามไอผมโลตัสแล้วถอยไปได้เจอครับสะท้อนยับไปเอ็กซ์มันสปอร์ตลงต่อแล้วก็วางทอเลนลงไปอีกทีผู้ซ้อมเหยียบไปเอาร้านทอนจับรวบนั่นใจโลคอปเตอร์ใจโลคอปเตอร์ผมพีเคบีเปิดมาสวนอีกทีครับไอโอครับผมได้ฟอร์สวิตเครื่องไว้ตีใส่นั่นอาเบนหรือเปล่าตีใส่อาเบนหรือเปล่าตีไปทีครับผมนานาโบกนั่นอาเบนตายผมกระโดดตีย้ำต่อผมเคพีก็ไม่รอดผมทีมก็ไม่รอดเหมือนกันครับแล้วจังหวะนี้ซื้อเกิดมาต่อครับใจโลคอปเตอร์แล้วก็บิวมาสเตอร์ตีใส่นั่นกังกาอาเมลกังกาอาเมลก็ตัวนิซาไปทางด้านนานาครับผมมาต่อบราซิตาฟาดยับไปเขย่ายาซัดยัดต่ออยู่แล้วรอบของนั่นอาเมลตายอาเมลซื้อเกิดมาต่ออีกทีไปหนึ่งไลอัดเข้าแนวหลัง BKB เปิดไว้ทีสเวนจับขึงใจโรคอปเตอร์แล้วนี่เอ็กซ์มันสปอร์ตไปที่ด้านดีเจไซโคนเซฟตัวเองไว้คอร์สทางด้านตัวของฝั่งเคพีอัดเข้าไปพอเจนลอยแล้วเลี้ยวมาไม่โดนใครเหยียบมาต่อจนแกลบแล้วถอยออกมาอีกทีฮะ โดดตีย้ำต่อครับผมเปิดมันนั่นโกชิปในวันนี้ชนเข้าไปที่ด้านดีเจคนเดียวโดนอาเมลเจอดับเบิลเอไปเขย่ายาวอีกครั้งใส่หนักไปวางเอซิสเปรย์แล้วนี้อัดเน้นหรือเปล่าเครื่องทางด้านของการเวทไปต่อครับมาร์ชด้านหลังนี้ครับผมอาเมลค้ำยับเสือด้านนานะก็ค้ำเหมือนกันกระโดดตีมาคิริสปีแล้วทีซาเวทแล้วก็จีจีผมมาร์ชไม่ไหวครับผม TNC พ่ายไป บทจบไปเลยครับผมทางด้านทีม Fnatic โดมานะ28-9 ครับ เจอโถมมาเลยนะ28 นาที 28 kill จบเกม ค่าเยอะจัดแล้วผมทีสเวต15 kill ครับ ตาย 3 นะฮะ